เป็นความทรงจำดีๆนะคะ ของคนคนหนึ่งก็คือหนูที่แบบ มีให้กับพี่สาวก็คือพี่ซอนนะคะ ซึ่ง เป็นการเหมือนกับว่ารวบรวมนะคะ เรื่องราวหลาย ๆ อย่างตอนที่คือหนูกับพี่เนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ ก็คือเหมือนแบบช่วงที่พี่ซอนไปอยู่ในบ้านนะคะ คือเหมือนครึ่งชีวิตหนูหายไปเลย เพราะว่าขาดจากจุดนี้ไปค่ะ ก็ถ้าเกิดคุณนะคะมีเรื่องราวหรือคลิปรูปภาพที่เกี่ยวกับคนคนหนึ่ง แล้วกลับมาดูอีกครั้ง คุณจะรู้ได้ว่าจะได้ไม่ลืมกันค่ะ
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกันเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ มันคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหน ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้ในใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จนวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็อาจจะร้องไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะคะอาจจะสู้พี่สาวไม่ได้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ